สวัสดีค่ะ พี่ฝ้ายนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโปรโมชั่นยอดฮิตนะคะ บอกเลยนะคะ โปรโมชั่นลำนี้นะ จบเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่งเต็มสเต็ปนี้เลย แต่ถ้าสเต็ปเริ่มต้นจะเป็นพวกแม็กย่างจะทรงนะคะ ฝากระโปรง ตัวนั้นเริ่มต้นที่ หกหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่อยากรู้ว่าลำนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทได้อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวไปกันแบบเร็วๆก่อนเนาะตัวแรกเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะคาร์บอนนะคะ เป็นของงานกระมลนะคะอ่าไล่มาที่กรอบป้ายได้เลยค่ะ แล้วก็โลโก้นะคะ ตัวนี้มาคู่กันอยู่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวไปด้านข้างนะคะ ด้านข้างนี่บอกเลยทำไมแสนแปดนี่นะคะ ดิสเบรก Brembo แท้นะคะ คู่หน้านะ ตัวนี้เป็น สิบแปด แซด นะคะ สามร้อยแปดสิบ เอ็ม นะคะ ข้างในจะเป็นสีทองเนาะล้อเป็นงานโปรแม็กแท้ยาง เอ ดี ศูนย์แปดสองห้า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  สิบแปดนะคะอ่าไล่มานะคะ ครอบกระจกมองข้างนะอ่ะเป็นงานคาร์บอนนะคะ กระมวลการยางอ่ะไล่มาเลยค่ะ ได้ตัวกระบะ liner ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าลำนี้ก็คือทำอาชีพค้าขายก็มีกระบะ liner ให้ด้วยนะ นี่อีกตัวหนึ่งเด่นไม่แพ้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นปิดท้ายงาน เค เอ็ม นะคะ ตัวนี้ก็สีก็คือจะกลืนกับตัวเดิมนะคะอ่ะซูมท่อนิดนึง ท่อตัวนี้นะคะ รถตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะจำเป็นที่จะต้องมีหม้อพักนะคะ ก็เลือกเป็นงานเม้งซังนะคะ ออกท้ายปลายไดพร้อมหม้อพักนะคะอ่ะเดี๋ยวแพนมารอบๆค่ะนิดนึงอยากจะบอกว่าลำนี้เท่มากๆนะลำนี้เป็นของน้องพงศกรนะคะ เอฟ ซี อุทัยธานีนะ สไลด์ส่งถึงบ้านเลยบอกเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ พี่ฝ้ายมีบริการสไลด์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าออกตังค์เพิ่มอีกแค่นิดหน่อยเองเนาะแล้วก็อาชีพลำนี้นะคะที่ออกรถไปนะ อันนี้ก็คือจะเป็นอาชีพค้าขายนะคะ ใครที่อยู่อุทัยธานีนะคะ จะมีร้านขนมหวานเนาะส่วน สองร้อย ปีสามารถแวะไปชม แวะไปชิมหรือแวะไปเจอรถหล่อๆลำนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พี่ฝ้ายก็ขออนุญาตก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ